สอนต่อขนตาแบบเส้นต่อเส้นได้ขนตาเส้นดำคมชัดและเบาค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะ clean ขนตาล้างทำความสะอาดขนตาให้ลูกค้าก่อนต่อค่ะ สังเกตดีๆนะคะ ลูกค้าเนี่ยจะมีคราบอายไลเนอร์แล้วก็มาคาร่าอยู่เล็กน้อยนะคะ วันนี้เฟิร์นเลือกใช้โฟมสปาทำความสะอาดขนตาของบอกต่อนะคะ เป็นโฟมเนื้อมูสนะคะ นุ่มละมุนค่ะ ช่วยขจัดคราบมาคาร่าคราบอายไลเนอร์นะคะ ให้สะอาดหมดจดเลยค่ะ และอ่อนโยนปลอดภัยต่อดวงตา ไม่ระคายเคืองผิวรอบดวงตาด้วยนะคะ ถ้าเราล้างขนตาให้ลูกค้าไม่สะอาดนะคะ ต่อขนตาก็จะติดไม่ทนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเฟิร์นแนะนำให้ช่างใช้โฟมสปาล้างขนตาก่อนต่อนะคะ ขั้นตอนถัดไปเฟิร์นก็จะล้างขนตาด้วยน้ำเปล่านะคะ ล้างหลายๆรอบเพื่อให้โฟมออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเฟิร์นก็จะใช้พัดลมเป่าขนตาให้ลูกค้าให้แห้งค่ะ เสร็จแล้วก็จะใช้ iPad นะคะ เก็บขนตาล่างค่ะ วิธีการติด iPad นะคะ ก็จะมี สอง วิธีทำตามในวิดีโอได้เลยนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เฟิร์นก็จะปรับสภาพขนตาในการใช้ primer ของบอกต่อนะคะ primer ตัวนี้นะคะก็จะช่วยกระจัดความมันส่วนเกินที่สะสมอยู่นะคะ เพื่อเพิ่มแรงยึดเกาะระหว่างขนตาและกาวนะคะ ให้เกาะติดกันแน่นขึ้นทนขึ้นนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะลูกค้านะคะที่เมคอัพมาค่ะ ที่มีใบหน้ามันขนตามันนะคะจำเป็นที่จะต้องใช้ primer ตัวนี้เลยค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เฟิร์นก็จะเขียน mapping ออกแบบขนตาให้ลูกค้าก่อนต่อนะคะ เสร็จแล้วก็จะเตรียมอุปกรณ์สำหรับการต่อขนตาค่ะ งานต่อขนตาวันนี้นะคะ ลูกค้าต่อแบบคลาสสิกแบบเส้นต่อเส้นค่ะ เฟิร์นก็จะเลยเลือกใช้เป็นของบอกต่อนะคะ เป็นขนตาแบบเส้นแบนนะคะ เพื่อที่จะทำให้ขนตาดูโดดเด่นดูชัดเจนมากขึ้นกว่าเส้นกลมนะคะ แล้วก็จะทำให้ติดทนมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะขนตาเส้นแบนเนี่ยจะยึดเกาะขนตาจริงได้มากกว่าเส้นกลมนั่นเองค่ะ ส่วนกาวที่เฟิร์นเลือกใช้นะคะ ก็จะมีกาวอยู่สองตัวนะ เป็นกาวบอกต่อสีส้มกับสีฟ้านะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะทำงานในห้องแอร์เนาะ เฟิร์นก็เลยเลือกใช้กาวรุ่นสีส้มนะคะ ส่วนสีฟ้าเนี่ยสำหรับห้องพัดลมนะคะ ห้องที่ไม่มีแอร์นะคะ เวลาที่เราต่องานคลาสสิกเนาะ เราจะคีบขนตาเส้นเดียวใช่ไหมคะ เราแบบมันจะคีบยากเนาะ เพราะเป็นขนตาเส้นเล็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะคีบลำบากโฟกัสลำบากมองไม่เห็นเนาะ เฟิร์นแนะนำนะคะ ให้ใช้ tweezer นะคะ tweezer เนี่ยมีส่วนที่จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นเนาะ tweezer คีบขนตาของบอกต่อ หยิบจับง่ายถนัดมือนะคะ เพราะมีน้ำหนักที่ไม่หนักเกินไปแล้วก็ไม่เบาเกินไปค่ะ มีลักษณะโค้งมนนะคะ เพื่อให้รับเข้ากับมือของเราค่ะ ปากของ tweezer นะคะจะความกว้างนะคะ สี่สิบห้า องศา ปากใหญ่นะคะ ก็จะช่วยให้คีบขนตาได้ง่ายขึ้น ใครต่อขนตาเป็นงานคลาสสิกเนี่ยแล้วงานออกมาเนี่ยดูไม่ชัดนะคะ ดูเบาเกินไปเนาะ เฟิร์นแนะนำให้ใช้ขนตาของบอกต่อนะคะ เป็น ขนตาเส้นแบนนะคะ ดูคมดูชัดนะคะ เป็นขนตาขนาด ศูนย์จุดหนึ่งห้า ค่ะ แต่ว่าขนตาเนี่ยคือไม่แข็งเลย มีลักษณะนิ่มนะคะ ส่วนใครที่ต่อแล้วหลุดเร็วติดไม่ทนนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับขั้นตอนเทคนิคในการต่อขนตานั่นเองค่ะ ถ้าอยากให้ติดทนนะคะเฟิร์นแนะนำให้ใช้เทคนิคนะคะ เป็นการจุ่มกาวให้ได้เป็นเม็ดไข่ปลาเล็กๆเกาะติดขนตานะคะ ก็คือให้จุ่มกาวให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วไปต่อเนาะ ก็คือกาวต้องเยอะนะคะ ไม่เยอะเกินไปหรือว่าไม่น้อยเกินไปนั่นเองนะคะ ทำแบบไหนมาดูกันเลยค่ะเฟิร์นจะซูมให้ดูแบบชัดๆนะคะ ค่ะนี่เลยค่ะ แล้วก็จุ่มกาวให้ได้เยอะๆนะคะ ก็จะได้แบบเป็นเม็ดไข่ปลานะคะ เสร็จแล้วก็จะนำขนตาปลอมมาถูกับขนตาจริงนะคะ เป็นการสไลด์เพื่อที่ไม่ให้กาวเป็นก้อนนะคะ ก่อนเราวางขนตานั่นเองค่ะเฟิร์นก็จะทำแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ จะทำให้ยึดเกาะกันมากขึ้นนะคะ ติดทนมากขึ้นนั่นเองค่ะ คนที่ต่อขนตาคลาสสิกแล้วติดไม่ทนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเพราะว่าวางไม่ทันกาว หรือเป็นเพราะว่ากาวน้อยเกินไปค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ใช้เทคนิคนี้นะคะ นี่ก็เป็นผลงานหลังต่อเสร็จนะคะ เป็นการต่อขนตาคลาสสิกโดยใช้ขนตาของบอกต่อค่ะ กาวต่อขนตาโฟมสปา primer ของบอกต่อ มีเลขที่จดแจ้งปลอดภัยค่ะ ใครสนใจอยากได้อุปกรณ์ต่อขนตาให้กดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยค่ะ